สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในช่อง Anitha Channel แน่นอนค่ะ วันนี้เฟิร์นก็จะมีไอเทมเด็ดๆในการแต่งหน้าให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆกรุณากด subscribe นะคะ กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ เรารู้ไหมคะว่าการแต่งหน้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของผู้หญิงมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเครื่องสำอางถูกแพงก็ขอให้ได้แต่งนะคะ อันนี้ก็คือแต่งง่ายๆ สบายๆ ชิวๆนะคะ เมื่อแต่งเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการแต่งหน้าในโทนนี้นะคะทำยังไง ใช้อะไรบ้าง เซรั่มอะไรบ้าง ใช้ที่ปัดแก้มอะไร ใช้ลิปประมาณไหน ใช้อายแชโดว์ประมาณไหนนะคะ เฟิร์นอยากจะบอกว่ามันง่ายมากๆค่ะทุกคน
มันอาจจะไม่สวยไม่หรูหรานะคะ แต่แน่นอนค่ะ เมื่อแต่งเสร็จแล้วความปังจะเกิดขึ้นค่ะทุกคน เชื่อเฟิร์นนะคะ เพราะว่าเฟิร์นใช้เอง แล้วก็เทคนิคต่างๆ สินค้าต่างๆนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เฟิร์นใช้ เฟิร์นใช้จริง รีวิวจริง อันนี้ก็จะออกเป็นโทนชมพู ส้มๆ ฟาดแดงจบค่ะทุกคน ไปชมกันได้เลยค่ะว่าวิธีการแต่ง
เราก็จะมาเรียนรู้นะคะ การแต่งหน้าที่ทำให้ตัวเองปังแล้วก็สวยขึ้นนะคะ เรามาเริ่มแต่งหน้ากันได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะเฟิร์นจะลงเป็นเซรั่มของแบรนด์แบรนด์นึงนะคะ ชื่อว่าไอปานิกนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเฟิร์นก็หยดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อน้องนะคะเฟิร์นก็จะลงแล้วแต่ทุกคนได้เลยนะคะ ใครใช้เซรั่มอะไรนะคะ ก็สามารถเอามาลงก่อนที่จะทารองพื้นได้เลยนะคะ เราก็เกลี่ยไปได้เลยค่ะ เฟิร์นถนัดใช้มือนะคะ เฟิร์นก็จะใช้มือนะคะ ในการเกลี่ยนะคะ นี่นะคะ โอเค เมื่อเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาทั่วใบหน้าแล้ว ก็รอให้แห้งนะคะ เกลี่ยไปลำคอด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลงเป็น นี่เลยค่ะ สาม ดับเบิลยู นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี บวกบวกนะคะทุกคน อันนี้นะคะเฟิร์นเห็นดังอยู่ใน TikTok นะคะ เฟิร์นก็เลยซื้อมาใช้นะคะทุกคน แต่ก็คือผลลัพธ์คือมันดีค่ะ เนื้อน้องบางเบานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเกลี่ยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย เนื้อแบบบางเบามากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะเฟิร์นก็จะลงเป็นตัวถัดไปเลยนะคะ เฟิร์นไม่ถนัดใช้แปรงหรือว่าฟองน้ำนะคะทุกคน ใครที่ถนัดใช้แปรงหรือว่าฟองน้ำก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้เฟิร์นถนัดใช้มือ มือเลยค่ะ อันนี้ก็เกลี่ยไปเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าก็คือมันจะเข้ากับผิวหน้าของเราเลยนะคะ ไม่หนาวอกจนเกินไปนะคะ อันนี้คือมันเป็นเนื้อบางเบาที่สำคัญคือป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะฉ่ำๆนะคะ นี่ แล้วก็ทาบริเวณลำคอด้วยค่ะ ทุกคน โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอให้มันแห้งนิดนึงนะคะ ตัวต่อไปที่เฟิร์นจะลงเฟิร์นก็จะลงเป็นแป้งนะคะ ซึ่งแป้งที่เฟิร์นใช้ง่ายๆค่ะ แป้งแคร์นั่นเองค่ะทุกคน คือเฟิร์นชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าคือการอยู่แบบอยู่บริเวณหมู่บ้านใช่ไหมคะ แต่งหน้าง่ายๆนะคะ เราก็จะใช้เป็นแป้งแคร์นี่แหละค่ะ เอาเลยค่ะ แล้วก็เทใส่ฝ่ามือเลยนะคะ แล้วก็เฟิร์นก็จะใช้เป็นแปรงหัวฟูๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แตะแล้วก็เคาะออกนิดนึงนะคะ แล้วก็มาทาได้เลยค่ะ มันก็จะรู้สึกว่าไม่หนักหน้าจนเกินไปนะคะ แล้วก็เคาะได้เลยค่ะ อันนี้นะคะมันจะควบคุมความมันของใบหน้านะคะสำหรับคนที่แบบเออแต่งหน้าอยู่หมู่บ้านอยู่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ แต่งง่ายๆ นี่นะคะเฟิร์นก็จะทาทาทั่วนะคะ โอเค แล้วก็หลังจากที่เหลือใช่ไหมคะเฟิร์นก็จะทาที่ลำคอ อ่าเราก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะที่เฟิร์นจะลงเฟิร์นก็จะลงเป็นแก้มนะคะ แก้มนะคะเฟิร์นใช้เป็นของอ่า โฟร์ ยู ทู นะคะ นี่ค่ะเนื้อน้องก็จะดีมากนะคะ คือเนื้อแน่นมากเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเฟิร์นจะลงเป็นแก้มนะคะ อันนี้เฟิร์นก็จะใช้แปรงเหมือนเดิมนะคะ จิ้มเลยค่ะ แล้วก็เคาะนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เพื่อเพิ่มให้แบบใบหน้ามีสีสันขึ้นนะคะ ก็แตะได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้ลืมเคาะใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ถูเลยค่ะ ถูไป อ่า นี่นะคะ แล้วก็แต่งไปเลยค่ะ แต่งไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมันก็อ่อนแล้วก็มันก็จะเข้ากับสภาพใบหน้าของเราเองเลย นี่นะคะ โอเค ถ้ารู้สึกว่ามันโอเคแล้วใช่ไหมคะ เราขั้นตอนต่อไปเฟิร์นก็จะเขียนคิ้วค่ะ คิ้วนะคะเฟิร์นก็ซื้อมาจาก Shopee นะคะ เห็นรีวิวเยอะมาก เอามาซื้อ เอามาซื้อเอามาใช้นะคะ สรุปว่าคือดีค่ะ แนะนำเลยนะคะ ที่เขียนคิ้วของอะไรสักอย่างอะค่ะ อายไลเนอร์นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะมันก็จะมีอยู่สองสีด้วยกัน สีแรกนะคะ ก็จะเป็นสี สีดำเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ สีดำก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ที่เฟิร์นใช้ประจำเลยนะคะ มันจะมีอยู่สองสีด้วยกัน สีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเฟิร์นก็จะใช้เป็นพู่กันนะคะ นี่นะคะพู่กัน ก็เขียนได้เลย เฟิร์นจะลงเป็นสีดำก่อนนะคะ แล้วก็แตะได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แตะมานิดนึง แล้วก็ปาดเลยค่ะ สีดำเฟิร์นจะลงเป็นหางคิ้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปาดได้เลย การเขียนคิ้วก็จะไม่ยากอีกต่อไปนะคะ อันที่เหลือก็ไม่เป็นไรก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ cotton bud นะคะ ในการปาดแล้วก็เก็บรายละเอียด อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเฟิร์นจะวาดเป็นหัวคิ้ว อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวหางคิ้วกับหัวคิ้วเรามาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ อ่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ อย่างแรกเฟิร์นก็ใช้สีดำก่อนเลย อ่า ปาดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ขั้นตอนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมื กันเลยนะคะอันนี้เฟิร์นไปวาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หัวกับหางนะคะ เราเก็บรายละเอียดโดยการใช้ cotton bud นะคะเหมือนเดิม แล้วก็เกลี่ยมาเลยค่ะ เกลี่ยมาเลยค่ะให้มันดูแบบจางๆ นี่นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ มันก็จะติด cotton bud มาแบบนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เกลี่ยเลยค่ะ โอเค เมื่อรู้สึกว่าพึงพอใจแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าสมมติว่าหางคิ้วเลอะหรือว่าอะไรนะคะ เราก็ใช้ cotton bud เหมือนเดิมค่ะ ปาดเลยค่ะ ปาดเบาๆนะคะ เหมือนกัน ปาดเบาๆได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเฟิร์นก็จะใช้เป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ โฟร์ ยู ทู นะคะ ที่ทาแก้มเมื่อกี้นะคะเฟิร์นก็จะทาเป็นตาด้วยค่ะ โดยใช้นิ้วเลยนะคะ อ่า สามารถทาตาได้เลยค่ะ อืม ตาก็จะมีอะไรขึ้นนะคะ เราก็เกลี่ยไปให้ทั่วเลยค่ะ เกลี่ยจากสีเข้มข้างๆขอบตานะคะ แล้วก็ไล่สีไปเกลี่ยไปให้มันกระจายฟุ้งๆนะคะ นี่ ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ เกลี่ยไปเลยค่ะ เกลี่ยให้มันฟุ้งๆได้เลย อ่า สีนี้มันจะหนักขึ้นนะคะ เราก็เพิ่มได้ค่ะ เพิ่มได้ค่ะ เพิ่มเท่าไหร่ใช้นิ้วมือนะคะ อ่า แล้วก็เกลี่ยฟุ้งๆให้มันขึ้นไปข้างขอบขอบตานิดนึง อ่า เราจะได้เบ้าแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเฟิร์นก็จะใช้ ลิปสติกนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ คือมันดีมากเลยค่ะทุกคนเฟิร์นจะทาบริเวณปากนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะเฟิร์นก็จะทาเป็น อันนี้เลยนะคะ ไฮไลท์นะคะที่เฟิร์นได้ใช้ไปนะคะ เมื่อกี้คลิปมันตัดค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ก็ใช้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ในการไฮไลท์ครั้งนี้นะคะ สามารถใช้แก้มได้เลยนะคะ ทุกคน จะมีสีชมพูอ่อนกลางนะคะ แล้วก็เข้มแล้วก็เข้มไปอีกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเฟิร์นเอามาปัดแก้มนะคะเฟิร์นก็จะเอามาจากสีชมพูกลางๆค่ะ ไล่สีเหมือนเราปัดแก้มแก้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะไล่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แตะไปแล้วก็ไปข้างบนอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เคาะค่ะ แล้วก็เอามาปัดได้เลย นี่นะคะ อ่า อีกข้างหนึ่งเคาะค่ะ เอามาปัดได้เลยค่ะ อ่า โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าของเรานะคะ ในวันนี้คือง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วได้ทันใจมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ